ดีค่ะ วันนี้พามาดูวิธีเพาะชำผักแพวให้รากงอกภายในสามวัน เนี่ย ตัดประมาณสามข้อนะตัดเลยมันจะงอกตามข้อ ตัดแล้วก็มาแช่น้ำเปล่าไว้ สามวันแล้วรากงอกตรึม เนี่ยราก รากมันจะงอกตามข้อ ตามข้อมันเนี่ยรากมันจะงอก นี่เห็นไหม ง่ายก็ปอกกล้วยอีก แค่ตัดแล้วก็แช่น้ำ รากงอกตรึม กินกับลาบก็อร่อย อ่านในอินเทอร์เน็ตเขาว่ารักษาโรคมะเร็ง ใครสนใจลองทำดูนะคะ ตัดแช่น้ำเปล่าไว้ สามวันแล้วรากงอก สวัสดีค่ะ